สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม 2563 นะครับจัดไปเย้เสียนะครับกับศึกเพชรสุโขทัยจัดโดยโปรโมเตอร์ศิลามีจันทร์นะครับลูกชายของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับก็ วันนี้จัดมวยดีราคาถูกครับเก็บค่าดูผ่านประตู350 บาทชั้น 2 700 บาทนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรแซมสั้นเพชรหนองบัวนะครับนักชกจากเมืองศรีสะเกษวันนี้เจอทางด้านชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับก็วันนี้ชกกันที่พิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีชั่งน้ำหนักได้ 116.3 นะครับลดไป 0.3 ส่วนชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชชั่งน้ำหนักได้ 116.1 ลดไป 0.1 ครับนี่ก็คือน้ำหนักตัวเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรเดินชนสิทธิ์ช่างละเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2562 ที่โคราชแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรหนองขอนกกมลวัฒน์เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2563 ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ฟอร์มล่าสุดไปชนะน็อกทางด้านโฮมเกียรติพรเทพเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชกันบ้างนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านแมกนัมศักดิ์ชานุเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2562 ที่แม็กซ์สเตเดียมแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านรูปแบบอโยธยาไฟยิมเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 262 ที่ลุมพินี แล้วก็ล่าสุดไปชนะคะแนนมณีดำต่อสมบูรณ์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 263 ที่เวทีมวยลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับสำหรับคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมชวนทะเลาะต่อเนื่องต่อยปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันไปแข็งแรงยืนระยะมั่นคงกว่าต่อยบ่อยกว่าครับแล้วก็หายใจบ่อยกว่าวันนี้มั่นคงกว่าครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีนะครับ แล้วมาต่อคู่ที่2ในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแปะยิ้มปอจิรกิจหรือ แปะยิ้มพลเยี่ยมเสนนะครับนักชกฝีมือดีครับ แล้วก็เก่าเก๋าเกมวันนี้เจอทางด้านก้องพยัคฆ์เสริมงามค้าไม้หรือพอนงนุชนะครับนักชกจากนครสวรรค์นะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด105 ปอนด์เมื่อเช้านี้แปะยิ้มปอจิรกิจชั่งน้ำหนักได้ 106.2 ลดไป 1.2 ส่วนก้องพยัคฆ์เสริมงามค้าไม้นะครับชั่งน้ำหนักได้ 104.9 ขาดไป 0.1 ครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแปะยิ้มปอจิรกิจนะครับไปดูฟอร์มหลังของแปะยิ้มกันบ้างนะครับฟอร์มหลังวัชนะคะแนนทางด้านเพชรแท้อลิสาคุปเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ 2563 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่12 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรพันลิตสิงห์มาวินเมื่อวันที่9 พฤศจิกายน 2563 ที่หาดใหญ่ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแปะยิ้มปอจิรกิจนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านก้องพยัคฆ์เสริมงามขาไม้กันบ้างนะครับไปชนะน็อกทางด้านยอดขุนพลสิทธิ์คูเยี่ยมเมื่อวันที่18 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปแพ้คะแนนจรวดทอเมืองหลังสวนเมื่อวันที่22 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยแล้วแพ้คะแนนนิโรธจิตอาสาบางแก้วเมื่อวันที่3 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องพยัคฆ์เสริมงามขาไม้นะครับสำหรับคู่ที่2ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแปะยิ้มปอจิรกิจหรือพลเยี่ยมแสนนะครับ เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นและก็แข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันครับ โอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกสูงครับคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านแปะยิ้มปอจิรกิจนะครับแล้วมาถึงคู่ที่3ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเช็คบินกอจันฮูนีนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายกอจันฮูนีนครศรีธรรมราชครับวันนี้เจอทางด้านฟ้าประธานแทนเทเลคอมบ็อกซิ่งยิมหรือเกียรติทรงเดชนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นครับวันนี้ชกกันที่พิกัด113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เช็คบินกอจันฮูนีชั่งน้ำหนักได้ 113.5 ลดไป 0.5 ส่วนทางด้านฟ้าประธานแทนเทเลคอมบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112.9 ขาดไป 0.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนัก เมื่อเช้านี้ของคู่ที่3ในรายการนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเช็คบินกอจันฮูนีกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกทางด้านแสนเชิงเอราวัณที่สงขลาแล้วก็มาชนะคะแนนธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูเมื่อวันที่24 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็แพ้น็อกทางด้านก้องพยัคฆ์พอนงนุชเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเช็คบินกอจันฮูนีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าประธานแทนเทเลคอมบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านสวัสดีสิทธิพิทักษ์ชัยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่บูรีนาไปแพ้นอกเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2563 ที่ราชดำเนินในยกที่ 3 แล้วก็ล่าสุดไปแพ้คะแนนสตอเพชรพัชระอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ที่ราชดำเนินครับเนี่ยคือฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าประธานแทนเทเลคอมนะครับสำหรับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเช็คบินกอจันฮุลี ครับเป็นมวย เตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงครับก็บูดุดันครับผมมองว่าวันนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับคู่ที่ 3 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเช็คบินกอจันฮุนีนะครับสมชื่อนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับคู่ที่ 3 ในรายการออกไปที่เช็คบินกอจันฮุนีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนหรืออภิศักดิ์เคที ยุทธนานะครับนักชกจากนครราชสีมาวันนี้เจอทางด้านนำขบวนวอวังพรมหรือมังเจเลยอดเหล็กไหลกินเปเปอร์ครับนักชกจากพม่าซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด127 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้อินทรราชบูมเด็กเซียนชั่งน้ำหนักได้ 126.9 ขาดไปจุดหนึ่งส่วนนำขบวนวอวังพรมชั่งน้ำหนักได้ 129.7 ลดไปถึง 2.7 เลยนะครับก็ถือว่าลดเยอะนะครับ 2.7 ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนนะครับขอไปแพ้น็อกเควินทีเดช99 นักชกสเปนเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2563 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกสำเร็จเรืองวิชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2563 ที่ราชดำเนินในยกที่ 5 แล้วก็ไปชนะน็อกสามยักษ์เรืองวิชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ที่ราชดำเนินในยกที่ 2 ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านนำขบวนวอวังพรมนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านสิงห์สารวัตรทอยอดพุทธเมื่อที่ 28 กันยายน 2562 ที่อ้อมน้อยชนะคะแนนเพชรภาคินสอสลินทาเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2562 ที่อ้อมน้อยล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านเจมส์ศักดิ์เข้มมวยไทยเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนนะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในดีฝีมือดีแล้วก็เตะต่อยแข็งแรงแม่นยำครับยืนระยะมั่นคงวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่ 4 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอินทรราชบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 5 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสิริโชคเดชเพชรสีทองหรือเพชรประกายจันทร์นะครับนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เจอทางด้านเดชพิชัยนาวีอนามันหรือกอการุณนะครับนักชกจากจังหวัดตรังครับบุรีรัมย์กับตรังเจอกัน ชกกันที่พิกัด 111 ปอนด์นะครับ 112 ปอนด์นะครับ ครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับ ครับชกกันที่พิกัด 111 ปอนด์เนี่ยผมมองว่าทางด้านเพชรสิริโชคนี่จะได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสิริโชคกันบ้างนะครับ ไปแพ้คะแนนรถเหล็กนอนวัดยิมเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีและแพ้คะแนนรถเหล็กนอนวัดยิมเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไปแพ้น็อกมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิต ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสิริโชคเดชเพชรสีทองก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับฟอร์มหลังของทางด้านเดชพิชัยนาวีอนามันหรือกอการุณนะครับก็ไปแพ้น็อกทางด้านไทยพรัญชัยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2561 ที่นครศรีธรรมราชไปแพ้คะแนนวัชรพลสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 ที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรสาลิดหมูปิ้งลอยจุงเบยเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2563 ที่ ธนากรสเตเดียมนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 5 ในวันนี้ผมออกที่ทางด้านเพชรสิริโชคเดชเพชรสีทองนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงคีบคอยัดไส้แล้วก็ปลายแรงแทงเจ็บครับ วันนี้ผมมองว่าน่าจะมาเกิดครับหลังจากสะกดคำว่าชนะไม่เป็นวันนี้เดินถึงตัวครับเดินให้ไวไปให้ถึงวันนี้เกิดแน่นอนนะครับคู่ที่ 5 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรสิริโชคเดชเพชรสีทองนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 6 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองหรือช.5 พยัคฆ์เป็นมวยมาแทนเอกธรณินม.กรุงเทพธนบุรีนักชกจากอุบลนะครับวันนี้เจอทางด้านก้องศักดิ์สอสัตตาหรือเงาะบางกะปิซ้อมที่ค่ายสอสัตตาจังหวัดชัยภูมิครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองชั่งน้ำหนักได้ 124.1 ลดไป 1.1 ส่วนทางด้าน ก้องศักดิ์สอสัตตาชั่งน้ำหนักได้ 123.6 ลดไป 0.6 เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับไปแพ้คะแนนคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2563 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ โดนวิตามินก่อนชกที่เวทีมวยรังสิตยกออกทั้งคู่ 26 ตุลาคม 263 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนน1อุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน ก้องศักดิ์สอสัตตากันบ้างนะครับไปแพ้นอกเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 262 ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนฉัตรเพชรส.ภูสวัสดิ์เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 262 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะคะแนนขุนพลเอกตอโยธาเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดชัยภูมิครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านของศักดิ์สอสาตานะครับสำหรับมวยคู่ที่ 6 ในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านก้องศักดิ์สอสาตานะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในดีฝีมือครบเครื่องเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเป็นมวยสองกาดดักแทงดักโต้ศอกแรงวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่ 6 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านก้องศักดิ์สอสาตานะครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วมาถึงคู่ที่ 7 ในรายการนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายหรือหยกเพชรสิทธนายโจ้นักชกจากเมืองลำพูนนะครับวันนี้เจอจอมโหดซ้อมเสริมพรวิวัฒน์หรือหมูปิ้งลอยจุงเบยหรือจอมโหดอิมิเนนแอร์นะครับนักชกจากเมืองอุบลอายุ 32 ปีนะครับเจอกับมวยรุ่นน้องนะครับก็ว่าได้ครับห่างกันประมาณ 10 ปีครับมวยคู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับเป็นมวยหมัดบูดุดันด้วยกันทั้งคู่ไฟเตอร์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายชั่งน้ำหนักได้ 115.5 ลดไป 0.5 ส่วนทางด้านจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ 115.7 ลดไป 0.7 นะครับนี่ก็คือน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับฟอร์มหลังของเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับก็ดีกรีก็เป็นแชมป์ 115 ปอนด์อ้อมน้อยนะครับไปชนะคะแนนเพชรสุพรรณทรงพลเคซีเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ที่นครสเตเดียมชนะคะแนนชนะเลิศวินัยโยธินเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 ที่อ้อมน้อยไปแพ้คะแนนปืนกลต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์กันบ้างนะครับไปชนะน็อกซีอุยสิงห์มาวินในยกที่ 1 เมื่อ 18 ธันวาคม 2562 ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนเขี้ยวพลันชัยวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มาชนะคะแนนเขี้ยวพลันชัยเมื่อที่ 6 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดครับแล้วก็ป้องกันแชมป์ช่อง 7 สีเอาไว้ได้นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 7 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับวันนี้ได้ใหญ่ได้เก๋าได้แข็งแกร่งแข็งแรงได้ลูกหนักหน่วงครับวันนี้ตีหน้ายักษ์เข้าใส่รับรองว่าเอาวินกลับบ้านเอาชัยชนะกลับบ้านนะครับคู่ที่ 7 ในรายการออกไปที่ทางด้านจอมโหดอิมิเนนแอร์ครับขอท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ